สวัสดีครับ ผมนายอานนท์แจ่มศรี นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ครับ เริ่มต้นปลูกผักตั้งแต่ปีที่แล้วตามแผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ตามนโยบายของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ตามสโลแกนที่ว่า ผู้นำต้องทำก่อน นับจากนั้นมาผมก็ปลูกผักมาเรื่อยๆนะครับ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป วันนี้อากาศดีนะครับ เราก็จะมาเตรียมแปลงปลูกผักกันครับ ส่วนมาก ผมจะปลูกผักในวงบ่อครับ เพราะว่าดินบ้านผมมันไม่ค่อยดี ก็เลยต้องใช้วงบ่อแล้วก็ไปซื้อดินปลูกมาลง บ่อนี้เป็นบ่อเก่าของ ผักกวางตุ้งครับ ว่า จะลง ฟักทอง ไปกินนะครับ
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้คิดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกินกันอิ่มต้องกู้วันหูตันบ่รอ บะเขือบะแตงบะฟักปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพอชอ ดอกสลิดกำลังออกจอเพื่อนบ้านมาขอมากพอแบ่งปัน ปลูกแล้วได้แลกแจกขอบ่ได้รีรอห่อตัวยทันควัน ใส่ถุงดินเพาะกล้านั้นดูแลร่วมกันใหญ่วันใหญ่คืน ปลูกผักไว้กินเมินเมินหมู่เฮาขอเชิญมาร่วมสานฝัน พัฒนา คือสร้างสรรค์ปลูกรักสำคัญฮักกัน ยินดี
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ผมเองก็มีแผนในการปลูกผักสวนครัว โดยจะสร้างชุดองค์ความรู้ขึ้นมาหนึ่งชุดนะครับ วิธีการก็คือผมจะเก็บสถิติและก็ถ่ายภาพไว้นะครับว่าในการปลูกผักหนึ่งประเภทนะครับ สามารถที่จะนำไปปรุงอาหารได้กี่ครั้ง และเป็นเมนูอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้รู้ได้เห็นและก็ได้ทำตามครับ